สวัสดีครับ กลับมาอยู่กับผมอีกครั้งนะฮะกับช่อง KappaBoi และวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนเพื่อนๆเล่นตัวละคร Frigg นะครับซึ่งเป็นตัวละคร rate up อยู่ณตอนนี้และบอกเลยนะครับว่าเพื่อนๆไม่ควรพลาดนะเพราะเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่คุ้มค่าแก่การเปิดมากๆเลยนะครับและเพื่อไม่เป็นการรอช้านะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยละกัน Frigg หรือดาบของเขาเบ้าหมัง เป็นสาย DPS ธาตุน้ำแข็ง ที่มีจุดเด่นเป็นทางด้านของ Resonance ธาตุน้ำแข็ง ที่จะทำให้เมื่อสวมใส่อาวุธธาตุน้ำแข็ง 2 ชิ้นหรือมากกว่า จะเป็นการเพิ่มพลังโจมตีธาตุน้ำแข็งให้ 15%และต้านทานธาตุน้ำแข็งให้ 25%และเหตุนี้เองก็เลยทำให้อาวุธชิ้นนี้เป็นหนึ่งใน core ธาตุน้ำแข็ง และส่วน stat ของอาวุธชิ้นนี้ก็จะมีดังนี้ Shatter จะอยู่ที่ 8 Charge ก็จะอยู่ที่ 8 เหมือนกัน ส่วนค่า stat หลักทั้ง 3 ก็จะมี Attack HP และ Crit Rate สำหรับ Awake หรือการปลุกพลังของอาวุธชิ้นนี้ เป็นหนึ่งในอาวุธที่น่าปลุกพลังมากที่สุดเนื่องโดยที่ว่าเมื่อเราปลดล็อกค่า Awake 4,000 คะแนน จะเป็นการมอบ trait ที่เรียกว่า Icebound เมื่อเราสวมใส่ trait นี้ทุกๆ3วินาทีในสนามรบ จะเป็นการมอบพลังโจมตีธาตุน้ำแข็งให้ 2.4%ซึ่งสามารถสะสมได้มากสุด 10 stack และสามารถอยู่ได้นานสุด 5 วินาทีนอกสนามรบ หรือเอาง่ายๆ หลังจากผ่านไป 30 วิแล้ว เราจะได้พลังโจมตีธาตุน้ำแข็งเพิ่มขึ้นถึง 24%เลย แต่แค่นั้นก็ยังไม่พอนะครับ ระหว่างนี้เองเราก็ยังจะได้สถานะที่เรียกว่า Hyper Body ที่จะทำให้ตัวเรานั้นกัน CC ทุกชนิดในวง Frost Domain ของเราอีกด้วย บอกเลยว่าโกงกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ใครที่ได้น้องมาและคิดจะเล่นตัวน้องก็อย่าลืมไปปั้นค่า Awake ของน้องกันด้วยนะครับ ส่วน skill kit ที่อาวุธชิ้นนี้มีในหมวดหมู่ของการโจมตีปกติก็ไม่มีอะไรสำคัญมากไปกว่าการ Dodge Attack หรือ Multi Slash เพราะสกิลนี้จะเป็นสกิลหลักในการรีด damage ออกมา เพราะฉะนั้นเพื่อนๆจะต้องเข้าใจถึงสกิลนี้อย่างช่ำชอง แต่พี่ๆมันก็ไม่มีอะไรมากไม่ใช่เหรอ มันก็เป็นแค่เป็นการ dash และฟันอย่างรวดเร็วแบบ 3 ฮิต ใช่ครับ มันเป็นอย่างนั้นแหละ แต่จริงๆมันซับซ้อนกว่าที่คิดนิดหน่อยนะ เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวผมจะอธิบายอีกทีหนึ่งหลังจากที่ผมอธิบายเรื่องสกิลไปทั้งหมดแล้วนะครับสำหรับตัวสกิลของอาวุธชิ้นนี้ Fimbul Winter จะเป็นการสร้างความเสียหายรอบตัวเป็นวงกว้าง พร้อมกับการเรียกวง Frost Domain ออกมาเป็นระยะเวลา 25 วินาที และมี cooldown อยู่ที่ 30 วินาที ซึ่งวง Frost Domain นี้จะทำให้เราสามารถ dodge ได้ฟรีเมื่อเราทำการ dodge ด้วยอาวุธดาบเบาหมัง และทุกการโจมตีจากอาวุธธาตุน้ำแข็งจะมีค่า Shatter เพิ่มขึ้น 25%อีกด้วย แต่ทั้งหมดนี้จะต้องเกิดในวง Frost Domain เท่านั้นนะ และสำหรับการ Discharge หรือไม้ตายก็จะเป็นการสร้างความเสียหายไปด้านหน้าอย่างรุนแรง พร้อมกับการทำให้ศัตรูนั้นลอยขึ้น พอถึงจุดนี้แล้วเพื่อนๆก็น่าจะเริ่มเห็นภาพกันแล้วใช่ไหมครับ ว่าทำไม Dodge Attack หรือ Multi Slash นั้นมีความสำคัญในการรีด Damage ใช่ครับ เพราะมันสามารถทำได้ฟรีในวง Frost Domain แบบไม่จำกัดเลยนะ และแถมทิปเล็กน้อยนะครับ ค่า damage จาก skill Multi Slash ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในกระดาษนั้น เป็นแค่ค่า damage ต่อ 1ฮิตเท่านั้นนะ หรือเอาง่ายๆก็คือจริงๆมันต้องเป็นแบบคูณ 3 นั่นแหละ และทิปอย่างที่ 2 เพื่อนๆสามารถใช้ combo นี้ควบคู่กับ Matrix ของตัว Huma ได้อีกด้วย เพราะทุกๆ Dodge Skill ที่เกิดขึ้นระหว่างใช้ Matrix ของ Huma จะเป็นการสร้างความเสียหายเสริมให้แก่ศัตรูทุกๆ วินาทีเป็นระยะเวลา 5 วินะครับ และวิแรกมันยังนับแยกกันเป็นคนละฮิตอีกด้วยนะ หรือถ้าให้เห็นภาพง่ายๆก็คือทุกๆ ครั้งที่เราใช้ Multi Slash Damage ที่จะออกมาก็จะเป็น 143%คูณ 3 นะครับ และบวกอีก 15%คูณ 3 นั่นเอง หรือเอาง่ายๆก็คือทั้งหมด 6 ฮิตเลยนะ บอกเลยว่าโคตรโกง และถ้าหากว่าเพื่อนๆกำลังหาร้านเติมเกมสุดคุ้มอยู่ผมก็ขอแนะนำ Richman Shop เพราะทางร้านเองก็รับเติมเกมมากมาย พร้อมกับการจัดโปรโมชั่นสุดคุ้มให้กับเพื่อนๆอีกด้วย และถ้าหากว่าเพื่อนๆสนใจจริงๆ ก็สามารถติดต่อทางร้านได้ตามช่องทางนี้ หรือดูที่ใต้คลิปของผมได้เลย แต่แค่นั้นก็ยังไม่หมดนะครับ ถ้าเกิดเรามาที่กลุ่มดาว ดาวที่ 1 ทุกๆ 550% damage ธาตุน้ำแข็งที่เราสามารถทำได้ในวง Frost Domain ก็จะเป็นการมอบ stack ที่เรียกว่า Frostiness Point ให้เรา ซึ่งเราสามารถสะสมได้มากสุด 10 stack และจะหายไปทีละ stack ต่อเมื่อเราออกนอกวงเกิน 3 วินาทีเท่านั้น เมื่อ Frost Domain นั้นสิ้นสุดลง Frost Domain ก็จะระเบิดและสร้างความเสียหายเท่ากับจำนวน stack ที่เรามีให้แก่ศัตรูในวง ซึ่งมันจะมีผลมากๆต่อเมื่อว่าเรา fight เกิน 25 วินาที และมี monster เยอะจริงๆนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าแบบว่าเรา fight ไม่ถึง 25 วิมันก็เท่านั้นเลยนะ แบบเท่านั้นเลย แต่เพื่อนๆก็คงสงสัยใช่ไหมล่ะครับว่าแบบเฮ้ย 550% damage อย่างนั้นเหรอ แล้วตั้ง 10 stack ก็แปลว่า 5,500% damage อย่างนั้นเหรอที่เราจะต้องสะสม ซึ่งใช่ครับมันอาจจะดูเหมือนเยอะก็จริง แต่ว่าถ้าเราใช้ Multi Slash ที่ผมได้สอนไปก่อนหน้านี้นะครับ ควบคู่กับการที่แบบเราเจอมอนหมู่อะไรเงี้ย มันจะทำให้เราสะสม stack ได้ง่ายนะและเร็วมากๆนะครับ และ stack นี้เองมันก็จะอยู่ตลอดเวลานะครับ ไม่มีอะไรที่จะกิน stack นอกจากว่าเราจะเล่นนอกวงอะนะ แต่ถ้าเกิดเราเล่นอยู่ในวงตลอด stack ก็จะอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆ ไม่มีทางหายไปไหนนะครับ ดาวที่ 2 เพิ่มเลือดให้ 16% ดาวที่ 3 เพิ่มจำนวน stack สูงสุดเป็น 15 stack และทุกๆการ discharge หรือไม้ตายของอาวุธธาตุน้ำแข็งในวง จะเป็นการสร้างความเสียหายเสริมตามจำนวน stack ให้แก่ศัตรูในวง เอาง่ายๆก็คือ damage เสริมทุกๆ ครั้งที่เราใช้ ulti ธาตุน้ำแข็ง และทำให้กลุ่มดาวที่ 1 นั้นแรงขึ้นไปอีก 50%ถือว่าโอเคเลยนะ ดาวที่ 4 เพิ่มพลังโจมตีอาวุธ 32%ดาวที่ 5 การทำลายโล่ของศัตรูด้วยอาวุธธาตุน้ำแข็งจะเป็นการแช่แข็งศัตรูและสร้างความเสียหายเสริมตามจำนวน stack ให้แก่ศัตรู แต่สำหรับศัตรูที่ไม่สามารถแช่แข็งได้ก็จะเป็นการสร้างความเสียหาย damage เป็น 2 เท่าแทน ซึ่งอันนี้ก็เป็นกลุ่มดาวที่มีเงื่อนไขอีกแล้วนะ เพราะว่าศัตรูนั้นจะต้องมีโล่และต้องทำให้โล่ศัตรูนั้นแตกถึงจะได้รับ damage ตรงนี้นะครับ เพราะอันนี้ก็ตามสถานการณ์แล้วกันเนาะ แต่สำหรับตัวคูณที่ได้มานั้นก็ถือว่าไม่มากหรือไม่น้อยจนเกินไปนะ ก็ถือว่าโอเคแหละสำหรับกลุ่มดาวที่ 5 นะครับ ดาวที่ 6 เมื่อเราสะสมครบ 15 stack และอยู่ในวง Frost Domain เราจะได้รับสถานะที่เรียกว่า Domain of Frost 2 ที่จะเพิ่มพลังโจมตีอาวุธธาตุน้ำแข็งให้อีก 12%เมื่อเราสวมใส่อาวุธธาตุน้ำแข็ง สำหรับดาวที่ 6 นี้ก็ถามว่าจำเป็นไหมมันก็ไม่ได้จำเป็นนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราเล่นทีมน้ำแข็งอะไรอย่างเงี้ยแล้วเรามีดาวที่ 5 แล้วเรามาดาวที่ 6 เลยก็ได้ แล้วมันก็จะช่วยทำให้ทีมน้ำแข็งของเรานั้นแข็งแกร่งยิ่งขึ้นแน่นอน ถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้แบบว่าเป็นแบบ broken อะไรขนาดนั้นนะครับ สรุปแล้วเราจำเป็นจะต้องปลดดาวหรือเปล่า บอกไว้ณตอนนี้เลยนะครับว่าไม่จำเป็นครับ0ดาวก็โหดมากๆอยู่แล้วนะ แต่ที่เหลือก็คือของแถมถ้าเกิดเราได้มาจริงๆนะครับ อย่างเช่นดาวที่ 1 ก็ถือว่าเป็น damage เสริมหลังจาก 25 วินะครับ ก็ถือว่าโอเคแหละ ก็เป็นจุดแวะพักอีกจุดหนึ่งที่น่าแวะอยู่ ดาวที่ 2 ไม่ค่อยน่าแวะเท่าไหร่ ดาวที่ 3 น่าสนใจยิ่งกว่าดาวที่ 1 ถ้าเกิดจะมาจริงๆ ก็มาได้เลยนะครับ ดาวที่ 4 ก็ถือว่าโอเคเหมือนกันเท่ากับว่าเพิ่ม damage โดยรวมเนาะ ดาวที่ 5 ก็เสริมเล็กๆ น้อยๆ แต่ไม่น่าสนใจเท่ากับดาวที่ 3 นะครับ และสุดท้ายแล้วดาวที่ 6 ถ้าเกิดเรามา 5 แล้วก็ไปให้สุดเลยก็ได้นะ โดยเฉพาะสำหรับคนที่แบบจะปั้นทีมน้ำแข็งจริงๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจอยู่เหมือนกันเลย อันนี้ก็แล้วแต่ซับของเพื่อนๆเนาะ แต่สำหรับผมแล้วก็ถือว่า0ดาวก็โหดแล้วแหละ แล้วผมก็น่าจะปลดแค่ 1 ดาวแหละ หรือไม่ก็เอาจริงนะ ผมอยากได้อาวุธอะมันสวยอะน่าจะปลด3บ้าง ไม่3ก็4อะแต่ผมชอบมากเลย ผมชอบอาวุธมากเลย มันสวย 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 โดนล่อซื้อด้วยแฟชั่นเนี่ยแหละแม่งเอ้ย และถัดมาสำหรับตัว Matrix ของ Frigg เมื่อเราใส่ครบ 2 ชิ้น ทุกๆ ครั้งที่เราทำการสลับอาวุธระหว่างธาตุน้ำแข็งไปสู่ธาตุน้ำแข็งอีกอันนึง จะเป็นการเพิ่มพลังโจมตีให้ธาตุน้ำแข็ง 8-15%เป็นระยะเวลา 10 วินาที และเมื่อเราใส่ครบ 4 ชิ้น ศัตรูที่อยู่ในวง Frost Domain ของเราจะได้รับ damage เท่ากับ 55-85% ทุกๆ วินาที และถ้าถามว่ามันเหมาะกับตัว Frigg ไหม เหมาะแน่นอนนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆเป็นสายเปย์จัดๆก็แนะนำเลยทีเดียว แต่สำหรับใครที่เป็นสายประหยัดหน่อยๆ ผมก็จะแนะนำไปทางด้านของตัว Frigg และฮูมะควบคู่กันนะครับ เนื่องด้วยที่ว่าฮูมะนั้นปลดง่ายอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าหากว่าเพื่อนๆไม่มีเลยจริงๆ เพื่อนๆก็สามารถใช้ทางด้านของตัวเซเมียก็ได้ ไม่ว่าจะเป็น 4 ชิ้นหรือ 2 ชิ้นก็สามารถผสมกันได้เหมือนกันนะครับ และส่วนระดับม่วงหรือระดับ SR ผมก็จะแนะนำไปทางด้านของตัวโซเบกเนื่องด้วยที่ว่ามันใช้ง่ายจริงๆ และสำหรับระดับ R ก็จะเป็นทางด้านของตัว Functional Dash นะครับ และถัดมาทีมหรืออาวุธที่น่าใช้ควบคู่กัน อย่างที่เพื่อนๆรู้ว่าอาวุธชิ้นนี้มี Resonance เป็นธาตุน้ำแข็ง แปลว่าอย่างน้อยต้องมีอาวุธธาตุน้ำแข็งอีกชิ้นหนึ่งอยู่ในทีม และแน่นอนว่าไม่พ้น 3 ตัวนี้ Coco Ritter Merrill และ Tsubasa ซึ่งทั้ง 3 ตัวนี้ดีหมดเลยนะครับ แต่ก็แค่ดีกันคนละแบบเท่านั้นแหละ ในเรื่องของ heal ยังไงก็ไม่พ้น Coco Ritter ในเรื่องของการทำลายเกราะยังไงก็ต้อง Merrill อันดับหนึ่ง และส่วน support กึ่ง damage ยังไงก็ต้องซูบาสะเพราะอย่าลืมนะครับว่าซูบาสะมีสันพ้องสาย DPS อยู่ แถมดาวที่ 1 นั้นก็ยังส่งเสริม damage ให้อีกด้วยนะ แต่ถ้าหากว่าเพื่อนๆมีทั้ง 3 ตัวเลยแล้วอยากเล่นทีมน้ำแข็งจริงๆ เพื่อนๆก็สามารถเล่นได้เลยนะ เพราะ Resonance น้ำแข็งก็จะได้ใช้กับทุกตัวเลย แต่ก็อาจจะแพ้ทางธาตุน้ำแข็งเวลาเราเจอธาตุน้ำแข็งนะ แต่โดยรวมแล้วก็เป็นอีก comp หนึ่งที่น่าเล่นเหมือนกันนะ และนอกเหนือจากนี้ยังมีตัวที่แนะนำอีกไหม ถ้าให้ผมแนะนำผมก็อยากให้มีสันพ้องสาย DPS เช่น King หรือ Shiro ที่มีสันพ้องเป็น DPS และเป็นตัวทำลายเกาะ แต่สิ่งที่ทำให้น่าเล่นจริงๆ ก็คือ Shiro 3 ดาวเนี่ยแหละ ที่จะทำให้เรานั้นเรียกวง Frost Domain ออกมาได้ตามใจชอบโดยที่ไม่ติด cooldown เลย เพราะอย่าลืมนะครับว่า monster นั้นไม่ได้อยู่นิ่งๆในวงของเราเสมอไปนะ การที่เราสามารถเรียกวงออกมาได้บ่อยขึ้น ก็เท่ากับว่าเพิ่มความยืดหยุ่นในการเล่นของเรามากขึ้นเท่านั้นนะ และสุดท้ายแล้วก็คือวิธีการเล่น ซึ่งจริงๆ แล้วมันก็ไม่มีอะไรมากเลยนะครับ เพียงแค่เรากด skill เพื่อที่จะเรียกวงออกมา ตามด้วยการ dash โจมตี dash โจมตี dash โจมตีเท่านั้นเลย ซึ่งจะไม่มีอะไรหยุดเพื่อนๆได้เลยตราบใดที่เพื่อนๆ dash ไปอย่างตำแหน่งที่ถูกต้องนะ แต่อันนี้ก็พูดถึงในมุมมองของ Frigg เท่านั้นนะครับ อันนี้ยังไม่ได้พูดถึงทีมนะ เพราะอย่างเช่นถ้าเกิดว่าเรามีซูบาสะ1ดาว เราอาจจะเอาออกมาเพื่อที่จะสะสม stack ก่อน และค่อยเปลี่ยนไปทางด้านของตัว Frigg นะครับ และถ้าหากให้ผมสรุปโดยคร่าวๆนะครับเกี่ยวกับตัวละครนี้ มีไว้สักหนึ่งตัวไม่เสียหายแน่นอนเพราะเก่งตั้งแต่0ดาว และเผื่ออนาคตเพื่อนๆอยากจะเล่นธาตุน้ำแข็งก็สามารถมาเล่นตัวนี้ได้เหมือนกันนะครับ ส่วนข้อดีก็เล่นง่าย damage ดี เก่งตั้งแต่0ดาว มันมือ แล้วก็เป็น core ธาตุน้ำแข็งนี่แหละ แต่ส่วนข้อเสียหลักๆที่ผมเห็นเลยนะครับ ก็คือวงเนี่ยแหละ ถ้าไปเจอมอนที่แบบชอบพุ่งไปมา และแบบออกนอกวง มันจะทำให้ damage เราหายไปเยอะมากๆเลยนะครับ เพราะกว่าจะเรียกวงออกมาได้ก็โอ้โหตั้ง 30 วิเลยนะ นอกจากว่าจะมีชิโร่อะแต่นั่นก็ต้อง 3 ดาวอีกอะแต่ถ้าหากว่าไม่มีปัญหาตรงนี้ผมว่าก็โอเคเลยนะ และส่วนทีมที่ผมแนะนำจริงๆนะครับก็จะเป็นทางด้านของ Frigg ซึบาสะและเมริลหรือว่า Frigg เมริลและตัว heal อีกหนึ่งตัวไม่ว่าจะเป็นโคโคริเตอร์หรือเนเมซิสก็ได้เหมือนกันนะครับ และนั่นก็คือทั้งหมดเกี่ยวกับ Frigg ก็หวังว่าผมจะไม่ตกหล่นอะไรไปนะครับ หรือถ้าเกิดผมลืมอะไรไปจริงๆ ก็สามารถคอมเมนต์บอกผมไว้ได้เลยนะครับยังไงก็ต้องขออภัยด้วยจริงๆ แต่สำหรับวันนี้แล้วก็ไม่น่าจะมีอะไรเพิ่มเติมและเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ